พอเจอโรม พาวเวลเองเนี่ยเขาหมดเทอมลงนะครับแต่เขาก็ยังคงเป็น voting member ของ FED อยู่เขาเนี่ยก็จะเป็นคนยกมือโหวตดอกเบี้ยนโยบายในช่วงต่อไปเหมือนกันนะครับ แล้วคนใหม่ที่เขาว่าเป็นตัวเต็งก็คือคุณเควิน แฮสเซนใช่ไหมครับที่เป็น Director of Economic Council ของประเทศอเมริกาครับคือเบื้องต้นเนี่ยนะครับคิดว่าจะมาแทนคุณมิรานดังนั้นมันก็คือเหมือน 1-1 ก็คือเท่ากันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
แล้วคือถึงขั้นจะมีผลไปถึงเรื่องของการปรับหรือว่าการเปลี่ยนแนวโน้มของเม็ดเงินลงทุนพอร์ตการลงทุนของระดับสถาบันยักษ์ใหญ่ที่มีผลกับ flow ของการลงทุนทั้งโลกไหมคะคุณกรณ์ เราควรที่จะมี asset อื่นๆในพอร์ตหรือเปล่าเราต้อง diversify ไปทองคำด้วยหรือเปล่าพันธบัตรด้วยหรือเปล่าในช่วงของ cycle ดอกเบี้ยที่ยังเป็นขาลงอยู่นะคะคุณกรณ์แนะนำยังไงสำหรับ
ครับ
asset อื่นค่ะ
ทองคำเนี่ยมันก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ น่าลงทุนนะครับในแง่ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ upside ที่เราคิดว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับมันยังมี upside ในการลงทุนอยู่ในปีหน้านะครับถึงแม้ว่าเราคิดว่าหุ้นเนี่ยมันจะไปต่อได้นะครับแต่ในมุมของเรื่องความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงต่างๆอีกพอสมควรนะครับดังนั้นเองเนี่ยคิดว่าเอาทองคำไว้เป็น portfolio diversifier ได้เหมือนกันนะครับ ในมุมของเรื่อง AI Bubble นะครับถามว่าทางเราเนี่ยมองว่ามันเป็น Bubble หรือเปล่าณปัจจุบันนะครับ แต่ถามว่าอันนี้ยอมรับนะครับว่าราคาหุ้นในมุมของเรื่อง AI หลายๆตัวเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างแพง
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event